เฮ้ย เรามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอยเพิ่งไปช้อปปิ้งมา มีของเด็ดๆเต็มเลยที่จำเป็นสำหรับน้องคนใหม่ เดี๋ยววันนี้ไหนๆมาแล้ว เอยจะพาไปดูว่า item ไหนที่จำเป็นบ้างตามเอยมาเลย item แรกที่แนะนำว่าควรจะมีเลยนะคะ คือ PLAY PEN หรือว่าคอกสุนัขนี่เอง เพราะว่านอกจากน้องจะได้ใช้ไว้พักผ่อนเพื่อจะปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆแล้ว เรายังสามารถใช้เป็นที่ฝึกขับถ่ายให้น้องได้ด้วย แล้วก็ขนาดที่แนะนำนะคะ เมตรคูณเมตรก็พอค่ะ ตัว material จริงๆ เราแนะนำเป็นพลาสติกค่ะ เพราะว่ามันทำความสะอาดง่าย แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อน้องค่ะ
Item ต่อไปที่อยากจะแนะนำเลยคือ PLAY MAT ค่ะ คือเสื่อหรือพรมกันลื่น ถ้าบ้านไหนพื้นลื่น สิ่งนี้จะช่วยป้องกันอันตรายและ save น้องๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แนะนำให้หมั่นตัดขนบริเวณใต้อุ้งเท้าและเล็บน้องให้สั้นทุก 10 วันค่ะ
ต่อมาจะเป็นชามข้าวน้องๆ มี 2 ใบนะคะสำหรับอาหารและสำหรับน้ำของน้องๆ แนะนำให้เป็นแบบตื้นนะคะสำหรับอาหารเราแนะนำให้น้องๆทานสูตรเดิมไปก่อน 3-4 สัปดาห์ พ่อแม่ท่านไหนที่อยากเปลี่ยนอาหารให้น้องๆค่ะ แนะนำว่าให้ผสมกับสูตรเดิมก่อนด้วย 3-4 มื้อ เพื่อให้น้องๆเขาปรับตัวกับรสชาติอาหารใหม่ค่ะ มาถึงของใช้น้องๆกันบ้าง อย่างแรกที่แนะนำให้มีเลยค่ะ คือแผ่นฉี่ ใน 2 อาทิตย์แรกนะคะ เราไม่แนะนำให้อาบน้ำน้องๆ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่สามารถมี dry shampoo ให้น้องได้ค่ะ แล้วก็แผ่นผ้าเปียกเพื่อทำความสะอาดน้องๆ แนะนำให้เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ เพราะว่าเราต้องทำความสะอาดหูและตาของน้องๆด้วย หลังจาก 2 อาทิตย์ผ่านไปแล้ว สามารถมีแชมพูและ conditioner เตรียมไว้ให้น้องๆได้ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นสามารถมีสเปรย์ได้ค่ะ เอาไว้บำรุงแต่งขนน้องๆ ก่อนที่จะหวี โดยเฉพาะน้องพันขนยาวแนะนำเลยต้องมีหวีติดบ้านไว้นะคะ หวีผมให้น้องเขาทุกวันนะคะ และก็ item ที่น้องๆสุดโปรดปรานเลยก็คือของเล่น แนะนำมีตัวให้กัดด้วยเพราะว่าน้องมาฟันน้องๆเขาเพิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเขาจะอยากแทะอยากกัดค่ะต้องมี item ให้เขาแก้เครียดกัดเล่นนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยอีกอย่างคือ cleaner เอาไว้ถูพื้นทำความสะอาดดับกลิ่นไม่พึงประสงค์และก็ฆ่าเชื้อค่ะ งั้นวันนี้ขอตัวไปเล่นกับน้องก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ